จะมาสอนโหลดเกม พี พี เอส พี พี กันนะครับ
ช้าๆ
ตอนแรกเข้าไปใน Play Store นะครับ โอเค เขียนไว้ว่า พี พี เอส เอส พี พี เนี่ย อันนี้แหละ คุณก็กดโหลดมาได้เลย โหลดมาแล้วมันก็จะเป็นยังไงนะ อันนี้มันเกม นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเป็นหน้าหลักเนี้ย คุณกดไปที่ดาวน์โหลดเลย อันนี้ผม เดี๋ยวค่อยบอกเกมแบบนี้มันหายากนะไม่แม่กับมันได้เลยนะ โหลดยาก เดี๋ยวเอาเกมมันมีบางเกมเล่นได้เยอะ แล้วคุณก็โหลดไอ้นี่มา เขียนไว้ว่าโฟร์แชร์แล้วกัน ข้าไม่โฟร์แชร์แล้ว นี่ก็ตรงนี้ ก็โหลดมา เข้าไปแล้วก็ คุณก็กดสมัครไปเรียบร้อยนะใช่ไหม เดี๋ยวๆนะ โอเคมันจะมีลูกศรนี้คุณกดเข้าไปเลยนะ คุณเขียนไปว่า ซี เอส โอ
อะไร มีอะไร
โอเคเนี่ยมันจะมี God of War Dragon Monster นั่น จี ที เอ พี เอส
อืม เดี๋ยวไปเอามากิน
โปเกมอน
ตอนนี้หิวอยากกินเยอะหน่อยไปเอามา
เอสเอ็นก็มี Toy Story เนี่ย แต่ถ้าจะโหลดแบบ ของผมนะ เอ้ยอะไรมานักหนานะ อะไรอ่ะ เป็นอ๋อไอเกมเนี่ย โอ้เล่นยากครับ ขอบอกเลย สำหรับผมนะคนอื่นเล่นยากหรือเปล่า โอเค ต่อมา
ขอบคุณนะ
เราเข้าไป ถ้าจะโหลดเกมต้องมีอะไรแบบนั้นทำไมท่านเนี่ยนะ ไปไหน
ก็
อืม
ตามเองเหรอ
เสียงแหบ
จะเรียกว่า
แถมไม่มีลำโพงอีก
เอ่อที่ขอบคุณมากกว่านั้นคือ
ต้อง หูที่ดีสุดๆนะครับ
ขอบคุณที่ฉันมีคุณ
ฟรีลอม <coughs> เข้าไปเลย เนี่ย PlayStation Portable พี เอส พี เข้าไปเลย
ฉันไม่รู้ชีวิตจะเป็นยังไงเลยอะ มันคงเคว้งคว้างไปหมด
ก็เข้าไปแล้วนะครับตรงนี้
ความจำ
เราก็จะมีชื่อโอ้โหคาเมนไรเดอร์ก็เคมนะ เนี่ย
ชีวิต
มา
ทดขนาด
จี ที เอ
แต่ถึงฉันจะความจำเสื่อมนะ แต่ฉันรู้อย่างหนึ่ง คนที่ฉันไว้ใจที่สุดก็คือคุณ
อย่างเหรอ
คนอื่นตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลย เดี๋ยวดีเดี๋ยวชั่ว สับสนไปหมด
ไม่ได้ได้ ผมจะโหลด ลองสักเกมหนึ่งแล้วกัน เมนไรเดอร์ โอ๊ต โอ๊ตเหรอ เอานี่ละโอ้ยสี่ร้อยกว่าเมก เรามีพื้นที่เท่าไหร่มาดูกันนี่ พื้นที่กูเหลือเท่าไหร่วะ ที่จะเก็บ โหลดได้อยู่มั้ย ทำไมไฟเป็นตัวเยอะจังนะ
อะไรนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ฝึกซ้อมเอาไว้ไง ถ้าไอ้พวกนั้นมันมาโจมตีฉันจะได้ตั้งรับทัน
อืม ตั้งตั้งใจฝึกหน่อยแล้วกัน
โอเคนะ โหลดได้อะ กูต้องกดตรง ไหนกดตรงไหนดิดาวน์โหลดเกี่ยวกับมันดีนะ แล้วกดตรงนี้ ดิดาวน์โหลดโอเคนะกดตรงนี้ ไม่กดนะ แล้วคุณก็จะมีขึ้นตรงนี้ มันจะมีแบบอันนี้นะขึ้นพอมันจะมีขึ้นแล้วมันโหลดเสร็จปุ๊บ คุณก็เข้าไปใน เออ เนี่ยไฟล์ส่วนตัว ดาวน์โหลดประวัติ เนี่ยผมก็กดแล้วคุณก็กด แยกไฟล์นะ เห็นปะเขียนชื่อไปเลย ผมเสร็จแล้ว ไม่ต้องละ โอเค let's go โอเค วันนี้สำหรับการโหลดเกมใน ppsspp นะ ผมก็โหลดจากฟรีรอมอย่างเดียวโฟร์แชร์เกมในโฟร์แชร์ผมลบไปหมดละ เป็นมาที่ผม เนี่ย ในวันนี้ก็ลาไปก่อน น่ารัก เหมือนเดิม กดดาวน์โหลด ผมแยกไฟ จากฟรีรอมสองเกมอุลตร้าแมนมาไรเดอร์ ในวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวิธีการโหลดเกม ppsspp นะครับ สวัสดีครับ